โชคอย่ากัด หยุดเลยโชค โชค เข้าไปน่ะ โชคอย่า อย่ากัด ไปกัดหุ่น โชค โชค นำโชค ไอ้ เดี๋ยวเธอเดี๋ยวเธออย่ามาเสียงดังกับแม่นะ เป็นยังไง อืม เป็นไง บ้ากันมาอีกคนไง